สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Kinesio Channel Thailand นะครับ อีก episode หนึ่งนะครับ หลายๆคนถามผมนะครับว่าตัวผ้าเทปคิเนซิโอเนี่ยพอติดไปบนผิวหนังแล้ว มันทำปฏิกิริยากับผิวหนังยังไงนะครับ โดยเฉพาะหลายคนถามผมว่าตัวเทปคิเนซิโอเนี่ยพอ ติดแล้วเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการยกเนื้อเยื่อภายใต้บริเวณนั้นๆที่เราติดลงไปนะครับ ทีนี้วันนี้อยากจะอธิบายเรื่องที่ว่าผ้าเทปเนี่ยพอติดลงไปแล้วปฏิกิริยาที่มันทำกับผิวหนังและเนื้อเยื่อใต้ผิวหนังเนี่ย มันทำให้เกิดการยก พื้นผิวใต้ผิวหนังได้ยังไงนะครับ แล้วการยกเนี่ยในแต่ละแบบของการติดเทปมีความแตกต่างกันยังไง นะครับผมทีนี้ ทุกท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับ ว่าผ้าเทปคิเนซิโอเนี่ย มีได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความยืดหยุ่นเนี่ยใกล้เคียงกับผิวหนังมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทุกท่าน จับเทปออกมาปุ๊บสิ่งที่เห็นอย่างแรกนะครับ ก็คือเห็นลายกาวของตัวเทปนะครับนี่ลายกาวจะเป็นลายคลื่นนะฮะพอผมยืดออกปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าตัวคลื่นเนี่ยมันก็จะยืดออกตามด้วยนะครับ นะฮะนี่คือความยืดหยุ่นของตัวเทปคิเนซิโอนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ตัวเทปนะครับ แล้วลองใช้สัมผัสกับผิวหนังตัวเองจะรู้สึกว่าความหยุ่นของเทปเนี่ยคล้ายกันมากนะฮะทีนี้ หลักการของเทปคิเนซิโอในการยกพื้นผิวขึ้นมาเนี่ย อ่ะมันทำยังไงนะฮะก็คือ ก่อนอื่นนะครับ ผิวหนังคนเรา เราสามารถยืดหยุ่นได้ นะครับ ผ้าเทป สามารถยืดหยุ่นได้ แต่พอมันกลับ มาสู่แรงตึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตัวเทปไม่สามารถหดเข้ามาได้เพิ่มอีก เพราะฉะนั้นหมายความว่าสิ่งที่ตัวเทปมันต้องต้องทำนะครับ คือมันดันเข้าหาตัวมันเอง เลยทำให้เกิดเป็นคุณสมบัติพิเศษในการเป็นคลื่นและยกผิวหนังภายใต้บริเวณที่ติดนะครับ เช่นผมจะยกตัวอย่างให้ดูกับข้อศอกของผมนะฮะ ผมยืดข้อศอกให้สุดนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ผมเอาผ้าเทปเนี่ย ติดลงไปนะครับ ที่ tension ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อผมติดลงเสร็จแล้วนะฮะ ผม ให้ความร้อนนะครับ เพื่อให้กาวเทปทำงานนะครับ หลังจากนั้นเมื่อผมยืด แขนออกจะสังเกตว่า มีลายคลื่นเกิดขึ้นนะฮะ ลายคลื่นตรงนี้ที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอผิวหนังเรากลับคืนมาสู่แรงตึงที่น้อย แต่ตัวเทปเนี่ยมันอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ สิ่งที่มันทำได้ก็คือ ใยผ้ามันต้องดันต้านตัวมันเอง พอมันดันต้านตัวมันเองเสร็จปุ๊บมันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากยกตัวมันเองขึ้นนะครับเลยทำให้เกิดผลในการยกผิวหนังใต้บริเวณที่ติดลงนะครับทีนี้การยกนี่มันช่วยอะไรนะครับหนึ่งก็คือว่าบริเวณไหนที่มีอาการบาดเจ็บเช่นการกระแทก การบวม หรือว่าการอักเสบที่เกิดจากการบาดเจ็บทางการกีฬานะครับการยกตรงนี้นะครับจะสามารถลดแรงดันที่อยู่ภายใต้ผิวหนังที่ทำให้ปลายประสาทมันส่งสัญญาณความเจ็บได้เพราะฉะนั้นหลายคนที่ติดแล้วใช้เทคนิคยกผิวหนังตรงนี้ขึ้นมา บริเวณที่ติดจะรู้สึกว่าอาการบวมลดลงไวขึ้นนะครับหรือว่าอาการปวดเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าลดลงในทันทีนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ตัวเทปเนี่ยสามารถบำบัดอาการปวดได้จากบริเวณบวมช้ำนะครับ ทีนี้หลายคนสังเกตว่าแล้วติดแผ่นใหญ่กับแผ่นเล็กนะครับแตกต่างกันยังไง นะครับผมผมก็จะยกตัวอย่างอย่างนี้นะฮะ
ครับบนโต๊ะกระจกนี้สิ่งที่ผมทำนะครับก็คือเราเอาเทปสีดำเนี่ยมายืดที่แรงตึงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงตึงสูงสุดนะครับ เปรียบเทียบกับเวลาผิวหนังเรามันยืดสุดนะฮะ แล้วเทปสีฟ้าเนี่ยที่ผมเอามาลองติดข้างบนเนี่ยเราติดด้วย tension ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็น tension มาตรฐานของเทคนิคในการยกพื้นผิวทั่วไปนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือทั้งสามชิ้นเนี่ย ถูกตัดมาในความยาวเดียวกันนะครับและก็ถูกตัดมา ขนาดไม่เท่ากันนะฮะ เพราะฉะนั้นลองดูนะครับว่าถ้าสมมุติผมคืน tension ให้กับตัว ผิวหนังเนี่ยซึ่งเราเปรียบเทียบด้วยเทปสีดำเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะฮะทีนี้สิ่งที่เราจะสังเกตได้นะครับทันทีหลังจากที่ เราติดเทปนะครับจะสังเกตว่าถ้าเราซูมเข้ามาใกล้ขึ้นนะฮะ ตัวเทปเนี่ยจะเกิดเป็น คลื่นขึ้นนะครับจะทำให้ผิวหนังที่เราใช้เทปสีดำเนี่ยเปรียบเทียบเป็นคลื่นนะครับซึ่งคลื่น ของ เทป แต่ละขนาดที่เราติดไว้บนผิวหนังเนี่ย จะสังเกตว่า ความลึกนะครับแล้วก็แรงยกจะไม่เหมือนกันนะครับยิ่งเทปชิ้นเล็กนะครับ เราติดลงไปผิวบนผิวหนังพอ เราคืนแรงตึงของผิวหนัง แล้วเราจะสังเกตว่า ขนาดของคลื่นนะครับจะเล็กแต่มีความถี่นะครับ แล้วก็พอใหญ่ขึ้นมาก็จะสังเกตว่าการยกเนี่ยมีความลึกมากขึ้นนะครับ แต่ว่าความถี่จะน้อยลง จนกระทั่งเทปชิ้นใหญ่สุดเนี่ยจะสังเกตว่ามีการยกที่มากนะครับ แต่ว่าแรงถี่เนี่ยจาก ที่เหลือหลายลอนเนี่ยกลายเป็นแค่สี่ลอนนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างหลังนะครับ นี่คือเปรียบเทียบว่าใต้ผิวหนังนะครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ใต้ผิวหนังจะสังเกตว่ามีการยกขึ้นนะครับของผิวหนัง ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงบนผิวหนังมนุษย์นะครับ การยกของตัวเทปตรงนี้จะทำให้ ไปเกิดพื้นที่ในการเคลื่อนไหวของน้ำใต้ผิวหนังใต้บริเวณ basal lamina มากขึ้นนะครับ ซึ่งจะทำให้การบวมต่างๆ มันจะช่วยให้การบวมต่างๆ ลดลงได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ ถ้ามีการกดทับของปลายประสาทเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เกิดพื้นที่ตรงกลางระหว่างระหว่างปลายประสาท ที่รับรู้การเจ็บปวดนะครับ กับ บริเวณที่ทำให้มันบวม และไปกดทับปลายประสาทตรงนั้นนะครับ ซึ่งการยกแต่ละแบบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่านักบำบัดต้องการจะเข้าไปยกเนื้อเยื่อเนี่ยในบริเวณไหนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเส้นถ้าสมมุติคุณมีปัญหาของการคั่งของเลือดใต้ผิวหนังนะครับ ก็เราก็อาจจะติด ในการยกแค่ชั้นใต้ผิวหนังนะครับ แต่ถ้าเกิดอะไรที่เป็นเนื้อเยื่อลึกๆเข้าไปเช่น deep fascia แล้วคุณต้องการที่จะทำให้ fascia มีพื้นที่มากขึ้น หรือมีการเคลื่อนไหวมากขึ้น ก็ต้องใช้เทปชิ้นใหญ่มากขึ้นตามลงไปนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่า ใครเจอนักกีฬาหรือว่าผู้ป่วยที่มีไขมันใต้ผิวหนังค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ปรับขนาดเทปให้เหมาะตามการบำบัดนะครับผม จบไปอีกหนึ่ง episode สำหรับการ แนะนำการติดเทปเพื่อยกผิวหนังแล้วก็ขนาดของเทปต่างๆที่เหมาะสมกับการบำบัดอาการต่างๆนะครับ ท่านนักบำบัดท่านไหนที่สนใจอยากจะรู้เทคนิคเกี่ยวกับ Kinesio เพิ่มนะครับ ติดต่อเข้ามาทางเรานะครับ Kinesio Thailand นะครับ บน Facebook ไลน์ หรือเว็บไซต์เราก็ได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ และสวัสดีครับ